มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นหรือว่าบักม่วงกวนกันค่ะ กวนแบบ แล้วก็เอาไปไปตากแดดกวนแล้วก็ไปตากแดด ก่อนเราสิกวนเราก็ก่อนเราสิเฮ็ดบักม่วงแผ่นเราก็ไปล้างสะอาดก่อน ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สิปอกเปลือก ปอกเปลือกออกก่อนเนาะ ปอกเปลือกก่อน มาใส่หม้อ หั่นแล้วก็สิเอาไปกวน มันเป็นมะม่วงอกร่องค่ะ มะม่วงอกร่องหมดเลย เพราะว่า หน้านี้ม่วงสุกมันหลาย เราก็ถนอมอาหาร ล้างมือสะอาดแล้วเด้อค่ะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาแล่เอาเนื้อบักม่วง ไป กวน ไปปั่นก่อน ไปปั่นแล้วก็ กวน กวนให้ทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็เอาไปตากแดด หน้านี้แดดดีค่ะ แดดดีแรง ร้อนจน ล้างมือสะอาดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมาปั่น แล้วก็เท ค่ะ ปั่นจนเสร็จ
ไปเนี่ย
เรียนคอย
อร่อยมากกัน คือว่าไปปลูกทุเรียน จริงหนูบอกให้เขาปลูกทุเรียน ใส่ไปเถอะ
พูดว่าเกลียดอยู่นะ